เสื้อกันฝนพร้อม ฝนตกเราก็พร้อม พร้อมที่จะไป ไปเลยนี่ไปร่อนไม่ร่อนเลย <laughs> ฝนตกไปเหมือนเดิมฮะ ฝนตกเราก็ล่อนก็ล่อนก็ล่อนเลย <laughs> ขึ้นรถเมล์อีกแล้ววันนี้จ้านี่ที่สแกนรถเมล์อันนี้สแกน อันนี้ถือกล้อง อันนี้ก็สำหรับบัตรนะคะข้างล่างก็ตีดอันนี้สำหรับโทรศัพท์ไปแล้ว <laughs> รถเมล์ก็ยังไม่มีคนมีกันสองคนตายายว่างจ้ะ นี่ไงออกแล้วเนี่ย ที่นั่ง ที่นั่งรถเข็นเบ้อ คักคักคัก ไป ไปแล้ว ว่างจ้ะ รถเมล์ก็จะเป็นประมาณนี้รถเมล์ประจำทาง อันนี้มีกี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าที่นั่งจ้ะข้างหลัง อันนี้มีเบาะละสองที่นั่ง ให้ดูเลยวันนี้มีเวลาแล้ว อันนี้ก็สองที่นั่ง นี่ก็สองที่นั่ง นั่งก่อนว้าทักสมิก <laughs> ไปแล้วรถเมล์สีเขียว รถเมล์คันนี้เรามาขึ้นที่ สถานีรถไฟประจำทางจ้ะ เขาจะออกทุกหนึ่งนาทีมั้งเนี่ย ออก แล้วก็ขับไปทะเลได้เลยจ้า ไปแล้วนี่ รถเมล์ขึ้นไปแล้ว มีเรานั่งอยู่สองคน สองคนตายาย <laughs> กับคนขับอีกหนึ่งคน ว่างจ้ะรถเมล์วันนี้มันเป็นวันพฤหัสบดี สบายสบายมากเลยจ้ะป้ายไปกันเลย How many minutes to the Christian Hut? No. Christian Hut สิบนาทีนั่งไปก็ถึงแล้วจ้า ไป นี่มันอยู่บรรยากาศเด้อบรรยากาศข้าง ข้างทางรถเมล์ feel ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเนี่ย ก่อสร้างอีกแล้ว เขากำลังก่อสร้างจ้ะ ก่อสร้างเขาจะเอาที่ทำงาน ราชการมาไว้ตรงนี้อีกปีสองปีจ้า เขาสิเอามาไว้มองนี่ อันนี้ข้อมูลจากแฟนสาวผู้ไทย <laughs> ข้อมูลจากคุณชาย ปีสองปีเขาจะเอาที่ทำงานของย้ายมาอยู่ตรงนี้นี่มีจอดรถจังสี่ละจ้าอันนี้ข้างรถไฟนะคะ เออ ข้างรถไฟ โอ้ยรถจอดเต็มซับลาบอยู่จ้าเนี่ย ปะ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 ตามสาวผู้ไทยไปเด้อใช้เวลานะ
Nästa.
นะ
Industrigatan.
อ่า เขาก็จะมีประกาศบอก ถึงป้ายนี้แล้ว เขาก็จะมีประกาศบอก ดีจ้ะ ถึงป้ายนี้แล้วประกาศบอก ถึงป้ายนี้แล้วประกาศบอก ประกาศใส่ไมค์ สบายๆจ้า นั่งรถเมล์อะ ชอบแบบนี้ละจ้า มันได้อยู่บรรยากาศข้างๆทางเนาะ นั่งรถเมล์ถ้าของเราไม่เยอะนะ นั่งสบายๆ ไปถึงไหนถึงกัน โอ้ สาวผู้ไทยละมักแท้เด้จ้ะ ถีบจักรยานมาต่อด้วยรถเมล์เนี่ย สาวผู้ไทยชิวๆสะพายเป้ข้างหลังได้ไปกันเลย เดี๋ยวไปเบิ่งเด้อ เนี่ย ขับไม่ได้เร็วนะจ๊ะ ขับ อืม ช้าๆ สี่สิบห้าสิบนี่ละมั้งเนี่ย ขับไม่ได้เร็วนะจ๊ะเนี่ย ได้เห็นวิวข้างทาง เห็นไหม วิวข้างทางก็จะมีบ้านคนติดถนนนะ มีบ้านคนติดถนนประมาณนี้ละจ้า ก็สิมีเฮือนคน ลำลีลำไร บ้านคนอยู่ใกล้ๆถนนเลยจ้ะ โอ้ย วิวมื้อนี้มันมีฝนตกนิดๆหน่อยๆจ้าวันนี้ มีสองคนถีบจักรยานเห็นไหม วันนี้ฝนตกนิดหน่อยอะไรประมาณนี้แหละจ้า อากาศก็จะดีๆหน่อย
Nästa. Barnstugevägen.
นะ แล้วก็จะมีบอกทุกป้ายเลย ถึงตรงนี้ตรงนี้ ง่ายจ้า ขึ้นรถเมล์น่ะ สาวผู้ไทยละมากมากเถอะดิ นี่จ้า นี่มีข้างทางวิวข้างทางก็จะมีแบบนี้ จะมีดอกไม้ดอกหญ้าให้เราได้ชมได้ดูกันข้างทางเนาะ นี่จ้า แล้วเราก็ไม่เปลืองน้ำมันด้วย เวลาเราขับรถ <laughs> ขับรถเราได้เติมน้ำมันแม่นบ่ อันนี้จะมีป่านะจ๊ะ ป่าละเมาะข้างทางป่าเนี่ยก็ไม่ได้กว้างมาก แต่จะเดินทะลุทะลุปูป่วงกันได้หมดนะเนี่ยป่าเนี่ย สาวผู้ไทยน่ะ มาอยู่สวีเดนห้าปี สาวผู้ไทยทะลุปูป่วงหมดแล้วจ้า เองกันโฮม <laughs> ไปทุกซอกทุกมุมอ่ะ จำไปแล้วก็จำไงคะ ทำไมถึงชอบเดินทาง เพราะเราไปตรงไหนเราก็จำไง จำไว้ว่าตรงนี้อย่างเงี้ย สาวผู้ไทยชอบเลาะไง ชอบเดินทาง เนี่ยจ้า ไกลเลยเนี่ย สิบนาทีจริงๆนะคะเนี่ย ก็จะมีวิวทิวทัศน์เขาพาหมูพาหมามาขี้มาเยี่ยว ได้เห็นเด้อเนี่ย ก็มีคนวิ่งออกกำลังก็กำลังกาย เนี่ย เนี่ย ถึงแล้วเห็นไหมจ้าเนี่ย สาวผู้ไทยจะให้ดู นี่จ้ะ ก็จะมีเนี่ย เต็มเลยเห็นไหมเนี่ย แคมปิ้งจ้ารถบ้านแคมปิ้งที่เมืองเอ็งเกิลโฮม อันนี้ รีบุกะตรงนี้เขา
Gå och bocka fram till.
เรียกรีบุกะ อู้เต็มเห็นบ่จ้ะ แคมปิ้งมาจอดกันเต็ม บางคนก็หนึ่งเดือน บางคนก็สองเดือนอยู่กันตรงเนี้ยเห็นไหม รถบ้านจอดกันเต็มเลยเนี่ยจ้ะเนี่ย มาจากทางสารทิศสารทาง ทั่วที่ทั่วยุโรปมากันอยู่ตรงนี้ เพราะตรงนี้มันเป็นทะเลเนาะ เห็นบ่เนี่ย โอ้ย เห็นบ่เนี่ยบ้านคนเต็มเลยจ้ะ แคมปิ้งเต็มเลยเนี่ยนะ สาวผู้ไทยให้ดู โอ้ยวันนี้บรรยากาศมีของขาย มีอะไรขาย มีเครื่องดื่ม มีอาหารขายครบ มีห้องน้องห้องน้ำ มีสถานที่เล่นจ้ะ มีสถานที่ให้เล่นพักผ่อนหย่อนใจ ช่วงซัมเมอร์ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ช่วงหน้านี้หน้าร้อนเนี่ย นี่จ้า ตรงนี้เขาเรียกว่าริบุกะ ริบุกะเนาะ แล้วทีนี้ก็จะไปคริตตันฮูด
Nästa. Backstigen.
น่ะ นี่จะมีบอกไง อยู่ริมทะเลก็มีบ้านคนจ้าเนี่ย ไอ้นี่ริมทะเลแล้วจ้าเนี่ย ริมทะเลแล้วจ้าเนี่ย อันนี้ริมทะเลแล้วนะ อันนี้ริมทะเลแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าเนี่ย ถึงอะฝั่งฝั่งข้างหน้า ตรงนั้นก็เป็นทะเลแล้วจ้ะ นี่บ้านริมทะเล อ่า ประมาณนี้จ้า สาวผู้ไทยลงคลิปให้ดูการเดินทางของเราวันนี้ เรามารถเมล์ประจำทาง จากเมืองแองเกิลโฮมมาสู่ทะเลเมืองแองเกิลโฮมจะสามารถใช้รถประจำทางคันนี้ได้ ทุก สามสิบ นาที ออกทุก ออกไปไปมามาทั้งวันล่ะค่ะ ไปไปมามาไปไปมามาทั้งวันจ้ะ รถสายนี้ สบายสบายจ้า อ่ะ ไปกันต่ออีกสองป้ายก็ถึงแล้วจ้ะเนี่ย อีกหนึ่งป้ายก็ถึงที่จอดรถบัสแล้ว แล้วเราก็จะลงเดินเดินแล้วก็ไปถึงท่าไปถึงบ้านเรือของเราเลย นี่จ้ะ ไปแล้ว ให้ดูนะ มา ให้ดูวิวข้างๆนะคะ
Nästa.
ป่า
Havsbadstjollan.
ตามสาวไทยเบิ่งกันร้านอาหารตรงนี้เนี่ย ร้านอาหารมาถึงร้านอาหารตรงนี้ ร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ ขายไอศกรีม ขายเครื่องดื่ม ร้านตรงนี้สาวไทยเคยมาทำประมาณห้าวันจ้ะ มาช่วยเขาทำงานได้ห้าวัน เออ ร้านอาหารเขาเปิดทุกวันแต่ช่วงนี้ เปิดแล้ว อร่อยค่ะ มาทานได้ ใครอยากมาทานได้ตรงนี้ ร้านเขาอร่อย ทำแฮมเบอร์เกอร์อร่อย
Nästa.
ถึงแล้ว
Klitterhus.
ครีตันเฮิร์ต ครีตันเฮิร์ต เราก็มาถึงป้ายนี้แล้ว จอดตรงนี้ เขาจะจอดประมาณห้านาทีมั้งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดตรงเนี้ย ถึงสุดป้ายรถเมล์แล้วจ้า เด้อสุดป้ายรถเมล์ก็จะ เขาจะมาจอดอยู่ตรงหน้าโรงแรมพอดีเลยนะ เขาจะมาจอดอยู่หน้าโรงแรมเลยนะคะ รถเมล์อะ ป้ายรถเมล์อะสุดที่ทะเลเนี่ย เขาจะมาจอดอยู่ป้ายเลย เขาจะมาจอดอยู่โรงแรมเลยจ้ะ อันนั้นคือโรงแรม เขาจะมาจอดโรงแรมเลยป้ายมันจอดนี้เลยหน้าโรงแรมเลยนี่จ้ะนี่คือสุดป้าย สุดแล้วจ้ะก็ลงไปทะเลกันได้ป้าโอเค โรงแรม แค่ดู จะเอ๋ ไอไอ อืม นี่จ้ะ สุดป้าย นี่ สุดสายเลย สายสี่จ้ะเลขสี่จ้ะ เลขสี่นี่คือโรงแรมนะคะโรงแรมติดทะเลโรงแรมคริสตัน อ่าเราก็เดินต่อค่ะ เดินต่อมันจะลงนิดหน่อยนะตรงนี้โอเค เดินต่อลงนิดหน่อยอะลง โอเคแป๊บหนึ่ง อายามีหมาผูกตรงนั้น เนี่ยใครจะมาเที่ยวก็มานอนพักได้โรงแรมนะตรงนี้ นี่จ้ะสาวผู้ไทยให้เบิ่งดอก ดอกไม้หินอ่ะดอกกุหลาบหินเต็มเลยนะจ๊ะ เนี่ยทางอันนี้ทางจะพาไป ลงรถเมล์ได้ก็จะพาเดินไปดูทะเลนิดนึงก็ถึงทะเลแล้วจ้ะ ย่างลงไปนิดนึง ถึงทะเลเลย ทะเลเอ ทะเลเองกันโฮมคริสตันฮืดไม่มีใครเลยวันนี้ <laughs> เนอะไม่มีใครเลยเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดา ไม่ใช่วันหยุด วันนี้วันพฤหัสบดีเบิ่งแน่จ้ะ ก็อากาศก็ไม่น่าเล่นน้ำเท่าไหร่เพราะวันนี้ลม ลมแรงแล้วก็เย็นด้วยแล้วก็ฝนตก อ่าตรงนั้น มีนาฬิกาบอกจ้าแล้วก็มาถึงแล้วทะเลโอเคค่ะ สาวผู้ไทยให้ดูนี่คือ โฮงแฮมนะคะโฮงแฮมมาพักกันได้ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden ด้วยนะคะเฮดัว จุ๊บจุ๊บมาถึงทะเลแล้วจ้าอ่าสาวผู้ไทยจะรีวิวห้องน้ำที่ทะเลให้ดู ช่วงนี้เขาเปิดจ้ะ สาธารณะจ้ะห้องน้ำไฟฟรีจ้ะเมืองเปิดประมาณกลางแจ้งสว่างนิรันดรมาดูห้องน้ำทะเลสะอาดสะอ้านมากเลยนะจ๊ะ สาวผู้ไทยรีวิวห้องน้ำให้ดูเนี่ย automatic จ้ะ น้ำก๊อกก็เปิดเองจ้ะห้องน้ำเขาก็จะมีกระอันนี้สำหรับล้างมือจ้ะเนี่ย ห้องน้ำสุดยอดมากเลยนะคะอันนี้กระดาษสำหรับเช็ดมือ มีทุกอย่างจ้าในทะเลช่วงนี้ฤดูร้อนเขาเปิดอันนี้สำหรับ สำหรับ สำหรับเป่ามือให้แห้ง อันนี้ก็มีถังขยะให้ อันนี้มีกล่องกระดาษ โอ้อนามัยบอ สวีเดน อันนี้คือห้องน้ำ อันนี้คือที่ทิ้งผ้าอนามอนามัยนะคะ กระดาษชำระต้องแยกนะคะ ทิ้งรวมกันไม่ได้ นี่คือสวีเดน โอ้ก็สิเปิดอัตโนมัติน้ำจ้ะใกล้บ่ได้ได้จ้ะน้ำ น้ำนี่ใกล้ไม่ได้ก๊อกเนี้ย ถ้าใกล้ปุ๊บ เขาจะเปิดน้ำ automatic เลยจ้า เขาจะมีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดปะ เอาผู้ไทยรีวิวให้เบิ่งห้องส้วม <laughs> สะอาดสะอ้านจ้า ประตูนี่แน่นมากเลยนะ ประตูนี่แน่นมากเลยจ้ะ หน้าหน้าหนาวเขาจะปิดค่ะ แต่หน้าร้อนเขาเปิดประมาณสามเดือน โอเค